สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับจ่ารอดบอลเต็งกันอีกแล้วนะครับ วันจันทร์ที่ 25 มีนาคม 2567 วันนี้จะมาให้ทีเด็ดฟุตบอลเต็งไว้อยู่ 1 คู่ ซึ่งจะเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่น1 จะเป็นคู่ระหว่างเบย์วันเดอร์กับลองฟอร์ด ซึ่งจะเตะกันในเวลาตี 2:45 มาดูสถิติการพบกันแบบ Head to Head สถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมลองฟอร์ดทาวน์ชนะ 2 ครั้งเสมอ 3 ครั้งเบย์ชนะ 0 ครั้ง สรุปจากสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ทีมเยือนลองฟอร์ดนั้นจะดูดีกว่าเพราะ 5 นัดล่าสุดที่เจอกันลองฟอร์ดไม่แพ้เบย์เลย ฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้งสองทีม ผลงานล่าสุดของเบย์ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิงได้ 10 ประตูและเสีย 14 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุด ส่วนลองฟอร์ดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิงได้ 7 ประตูและเสีย 13 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุด สรุปจากฟอร์ม 6 นัดล่าสุดของทั้งสองทีมฟอร์มแย่ด้วยกันทั้งคู่ฟอร์มค่อนข้างสูสีกันมาก ฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีม ผลงานในบ้านล่าสุดของเบย์ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 8 ประตูและเสีย 7 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุด ทางฝั่งทีมเยือนลองฟอร์ดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 5 ประตูและเสีย 5 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุด สรุปฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้าน 5 นัดล่าสุดของทั้งสองทีม คู่นี้สูสีกันมากเบย์เล่นในบ้านฟอร์มมาพอใช้ได้ส่วนลองฟอร์ดเองก็เล่นเกมเยือนได้ดี สรุปฟอร์มการเล่นล่าสุดรวมถึงสถิติการเจอกันของคู่นี้ ถ้าเมื่อเทียบฟอร์มกันแล้วทีมเยือนลองฟอร์ดจะดูดีกว่านิดหน่อยในเรื่องของสถิติการเจอกัน แต่เจ้าบ้านเองก็ได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้าน คู่นี้ดีกันคนละอย่างอาจจะเป็นการจบสกอร์เสมอกันไปกินกันไม่ลง มาดูในเรื่องของราคา ราคาในคู่นี้เจ้าบ้านเบจะเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ครึ่งลูก ซึ่งจะเป็นราคาต่อที่แพงมาก เพราะฟอร์มสูสีกันมีโอกาสที่จะเสมอกันสูงในคู่นี้ ผมจึงอยากจะให้เชียร์คู่นี้ไปทางฝั่งทีมเยือนลองฟอร์ด แล้วก็ลองไปที่ราคาครึ่งลูก ผมเชื่อว่าคู่นี้จบกันที่เสมอกันครับสำหรับวันนี้ผมก็จะให้ทีเด็ดฟุตบอลเต็งไว้อยู่ในคู่นี้แล้วกัน ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมในคลิปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ